เลิกงานยามแลง ตะเว็นแดงลับลมตึกสูง ใจลอยอยู่ในเมืองกรุง ไปถึงทิวทุ่งท้องนา คิดฮอดแม่พ่อ สำบายบ่น้อยามลูกจากมา ฝาเฮือนแอ่นตองมุงหญ้า หลับตายังคิดเห็นใจ อยู่เมืองไกล บ่อุ่นใจคืออยู่บ้านเฮา หาปลาหน้าหวานเกี่ยวข้าว ฝนขึ้นเล้า ลาบขมต้มไก่ หนาวหมอกจางจาง ไอดินกลิ่นฟางยังในใจ หอมเอยหอมกลิ่นข้าวใหม่ น้ำตาสิไหลยามคิดฮอดบ้าน คิดฮอดเฮือนซาน ป่านนี้เป็นจั่งใดน้อ ขอเพิ่นไว้ก่อนเด้อพ่อ หนี้ ธ.ก.ส. กองทุนหมู่บ้าน ยังหาบ่ได้ ค่าแรงจากนายใช้วันต่อวัน แต่ก็ร้องต้องลืมคำเล่า ก่อนหลับตาลง ขอวอนจากพ่อแม่พ่อ พรุ่งนี้สิไปสู้ต่อ เมื่อยท้อลูกสิอดเอา ฮอดมื้อฟ้าผ่า ตรุษจีนพู้นเด้อ สิเมือบ้านเฮา หน้ากันสู่พาเข้า มีสุขมีเศร้า เว้าสู่กันฟัง